เล่นอะไระเล่นเลยเล่นได้หมดผมส่งผมาให้แอดมินแล้วแอดมินปรับเลยครับผมผมผมก็ได้หมดเหมือนกันนะแต่แต่งสั้นด้วยลงแรงไหมอะ่ะแร้งเล้งหนูรีเจนแล้วได้อาจตัดเล้งอะไรแล้วอะ่ะรีเจนครับผม<อ>แต่แอดมินลงกับน้องกะได้กะเล้งอะไรอะ่ะอะไรเนี่ยอีลิตอีลิต ไม่ได้ไม่ได้เอาไอวีนี่แหละเดี๋ยวแค่เต็มโนนี่อยูนะอ๋อบีอาได้ครับได้ครับเดี๋ยวเอาไอ้นี้ก่อนไอ้แต้มแคนเราตามอยู่อันนี้ก่อ๋อใช้อาร์พีดีมาดีเลยยิงกาดไออาร์พีดีหนูจะได้ของแต่งใหม่อยู่อยู่ครับขาดยี่สิบหกตัวองแร้งหนึ่งตาถึงสองตาก็ได้แล้วครับ ว่าจะทำไออาร์บีดีแล้วจะมาวอแคนหคน่อยไม่ได้วอแคน,แคนเลยช่วงนี้หนูเห็นแคนยึดเยอะอยู่อ่ะไม่รู้ใครใครวอมากเห็นพี่คนนั้นเขาวอโหดมากเลยอะ่ะคนในแคนเราอ่ะครับแต้มโหดมากเสียดายผมไม่ได้ชว่วยเขาเขาน่าจะเหนื่อยอะ่ะ เลี mm ้ยวสี oh, ่ห้าคนอยู่ที่หนึ่งกันมันเกินไปดีแล้ว โอ้ยป้าเปิปร์โดนป้าเปิร์ยิงวางจุดไหนดีครับนี่นี่ไงตัดตัตัดยัดตัดตั่ตัดตยย thank oh Ưa rồi nó cá นิวเคียก้กาเอ๋โห๊ฮานิวเคียเลยะไรเหรอโว๊โหดเกินเออเือโดนไปดีสิบตัวโหดเกินเกือบฮิตเลยครับผมเกือบสองฮิตเลยครับผมไปอยู่มุมไหนของเขาเนี่ย we love that on my next one. โหดเอไปโหดเจอไปอืคืออ่แตกเลย

ต้องก็ได้นะถ้าถ้าเล่นได้ใช่ครับแต่เข้าอันนั้นก็ดีมันลื่นดีครับเวลาหันซ้ายหันขวาเออมันแบบมันสมูทดีหนูชอบแต่มันร้อน <c oughs> มันลื่นเกินไปเจอเครื่องแบบเมือ่อวานเล่นกับน้องก้าโอ้โหเครื่องร้อนจีเลยก็เลยไปพักก่อนแล้วเราบส่เข้ามาเลยกับแอดมินก่อนนอน อันนี้ก็อุ่นๆไม่ได้ร้อนมากดังนั้นหนูลองแบบหลายเกมด้วยครับลองแบบหลายเกมมากมีอะไรรูล,ลองไปหมดเลย samai dulu <tuk> Contact with enemy. Enemy contact. Contact with enemy! ও mm. เอาไปกินเลยละกันเอาว่ะมุมยิงวะ่ะอือโอ้ยไม่ตายจะไม่ตายจะ,จะไม่มีวันตาย อย่าไปตายไปหามมือกิงไเปบบเอาเฮ้ยหมา ไม่ตายขอเพื่อนหน่อยเอาส่วนคิวส่วนคิวเฮ้ยทำเรี่องอะคิวเยอะแบบไม่ตายเลยไม่ตาย

เย้ห yeah, มูไม่ตายเลยเย้ห yeah. ร <the> <Yeah, S 2> ือหนูตายว่ะหนูหนูตายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ตายเลยดิ เดี๋ยวดูก่อนหูตายหูตายหรือเปล่าไม่ตายเย้ไม่ตายสนายมุมโคตรดีโอ้โ s v d แบบได้เปรียบระยะแบบจริงๆเดี๋ยวแอดบอแคดเขาใช้อะไรคิวอะครับช็อตกันหรือเปล่าครับ แตงเราไม่ขึ้นเลยแอลชาตี้หรอแอดเขาใช้ชาตี้ยิงกันครับชาตี้ใช่ชาตี้ครับแตมไม่ขึ้นเลยต้องเซตไปครับเนี่ยหรือจะเปลี่ยนหมวดแล้วไม่จะบอกว่าไม่มีอะไร ให้ทำแล้วหรือไงเอาช็อตตี้มายิงไม่ไดเล่นหมดเลอเี่ยว่ะอ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวหนูไปเล่นดีกว่าช็อตตี้เห็นมันบัฟมาใหม่อ่ามันบัฟใหม่หนูยังไม่ได้เล่นเลยปืนบัฟใหม่บัฟขายสกินยังไงล่ะเออเอาแก้วผมไม่รู้ผมมีสกินอยู่แล้ว แต่สกินสวยไหมอะมามายังอะก็เหมือนอก็ตัวโกใช่ไหมที่พี่สุ่มได้ได้ MC2 ไปอออ๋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 อโอเคอ๋อเล่นตัางมานจบที่ชอตตี้